ประเด็นใหม่ที่จะเล่าให้ฟังวันนี้เหตุเกิดณหน่วยทหารแห่งหนึ่งครับ ตั้งอยู่กลางกรุงเทพเนี่ยแหละ
ว้าย
นะไม่บอกว่าสีไหนก็แล้วกันเพราะถ้าบอกสีก็จะรู้สังกัดนะ
อ๋อ เดี๋ยวรู้ <laughs> ค่ะ
หน่วยทหารหน่วยนี้เขามีหน้าที่จัดหาอุปกรณ์ต่างๆให้กับหน่วยงานอื่นๆในกองทัพโดยเฉพาะอาหารเครื่องแต่งกายและน้ำมันเชื้อเพลิง
อืม
มีข้อมูลร้องเรียนกันภายในของหน่วยทหารหน่วยนี้ครับว่าจู่ๆน้ำมันเชื้อเพลิงสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยหลายหมื่นลิตร คุณผู้ชมอาจจะสงสัยทำไมหน่วยทหารหน่วยนี้เขาถึงต้องมีน้ำมันตุนเอาไว้เยอะขนาดนี้สาเหตุเขาเพราะเขาเป็นหน่วยจัดหาน้ำมันเชื้อเพลิงก็เลยมีถังเก็บน้ำมันขนาด 20,000 ลิตรหลายถังครับตามภาพที่เราจำลองมาจาก AI แม้ว่าเราจะมีภาพจริงอยู่ในมือก็ตามนะแต่ให้
ค่ะ
AI ไปช่วย
ใช
ส่ร้างภาพประกอบขึ้นมาแต่ยืนยันว่ามีภาพจริงอยู่ในมือ
ค่ะ
คือนอกจากหน่วยนี้จะมีถังเก็บน้ำมันแล้วเนี่ยยังมีปั๊มขนาดเล็กอยู่ในหน่วยด้วยเอาไว้ขนถ่ายน้ำมันเอาไว้เติมน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับยานพาหนะของหน่วยแล้วก็ส่งไปให้หน่วยอื่นๆน้ำมันที่สูญหายไปจะว่าไปก็ไม่มีใครรู้ครับแต่เรื่องมันมาแดงก็เมื่อผู้พันชื่อย่อทอทหาร เรียกว่าผู้พันทอกันแล้วกันเคยดำรงตำแหน่งผอ.กองน้ำมันเชื้อเพลิง กลับไปลงนามในหนังสือจัดซื้อน้ำมัน 9,000 ลิตรโดยเป็นการซื้อจากเอกชนรายใหญ่ภายนอกหน่วย นะลองดูเอกสาร การสั่งซื้อ ลงวันที่ 9 พฤศจิกายน
อ๋อคืออดีตผอ.นี้
2566 อดีต
ไปเซ็นสั่งซื้อ
ระบุเรื่องการขอสั่งซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงโดยกองวิทยาการของหน่วยทหารหน่วยหนึ่ง อ้างว่าจะมีการจัดประชุมสัมมนานอกพื้นที่ต้องการรับการสนับสนุนน้ำมันแก๊สโซฮอล95 3,000 ลิตร
อืม
โซฮอล91 อีก 6,000 ลิตรขอให้ส่งมอบถึงกองน้ำมันเชื้อเพลิงภายในวันถัดไปสั่งวันที่ 9 ส่งวันที่ 10 พฤศจิกายน
ค่ะ
ผู้พันททหารคนนี้อดีตผอ.กองน้ำมันเชื้อเพลิงเอกสารเมื่อสักครู่ถ้าคนนอกดูก็อาจจะรู้สึกว่าเฉยๆธรรมดาเขาก็สั่งซื้อน้ำมันใช่ไหมแต่คนวงในบอกนี่มันคือความผิดปกติอย่างแน่นอน
ค่ะ เป๊ะเลยเจอเลยค่ะผิดปกติยังไงบ้างหนึ่งทำไมคนที่ลงนามจัดซื้อเป็นผอ.กองอื่นนะที่ไม่ใช่กองน้ำมันเชื้อเพลิงอ่ะเขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วอ่ะ
เป็นกองวิทยาการแล้วไง
นั่นน่ะสิสองคือทำไมถึงต้องซื้อแบบเร่งด่วนด้วยแล้วให้ส่งในวันรุ่งขึ้นเลยนะคะทั้งที่หากจะใช้ในการเดินทางจัดประชุมสัมมนานอกสถานที่เนี่ยคุณต้องมีแผนงานอยู่ก่อนแล้วสิและหน่วยทหารหน่วยนี้เป็นหน่วยจัดหาน้ำมันก็ต้องมีน้ำมันเชื้อเพลิงในคลังที่เพียงพอสำหรับการใช้ทุกภารกิจอยู่แล้วไม่ใช่หรอ3ก็คือผู้พันทหารที่ลงนามซื้อน้ำมันขณะที่ซื้อเนี่ยไม่ได้อยู่ในตำแหน่งผอ.กองน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วนะคะคือท่านย้ายไปเป็นผอ.กองวิทยาการแล้วไงซึ่งตำแหน่งผอ.กองวิทยาการก็ถือว่าสูงกว่ากองน้ำมันเชื้อเพลิงยศก็สูงกว่าด้วย 4 คือเป็นการสั่งซื้อน้ำมันโดยที่ผู้บังคับบัญชาสูงสุดของหน่วยคือระดับเจ้ากรมเขาไม่ได้ลงนามรับทราบอะค่ะทั้งที่ไปดูตามระเบียบการจัดซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงผู้บังคับหน่วยต้องรับทราบและอนุมัติด้วยค่ะเรื่องนี้ก็เลยถูกตั้งคำถามเพราะว่ามีข้อมูลยืนยันจากแหล่งข่าวในหน่วยทหารหน่วยนี้นะว่าอ๋อไปดูสิช่วงก่อนเดือนกันยายนปี 66 ย้อนไปหน่อยนะคะมีการจ่ายน้ำมันออกไปอย่างผิดปกติหลายหมื่นลิตรไม่มีการเบิกจ่ายเป็นลายลักษณ์อักษรด้วย ทีนี้ สักพักหนึ่งเรื่องมาแดงขึ้นค่ะเพราะว่าเขามีการประชุมภายในของหน่วยเพื่อส่งมอบหน้าที่กันเนาะเพราะว่าผู้พันทหารเขาได้รับการโปรโมทเขาก็เลื่อนขั้นย้ายจากผอ.กองน้ำมันเชื้อเพลิงไปเป็นผอ.กองวิทยาการแล้วผอ.กองน้ำมันเชื้อเพลิงคนใหม่ที่มารับหน้าที่แทนก็มีการไปสอบถามถึงปริมาณน้ำมันที่หายไปเอ๊ะมันหายไปได้ยังไงเนี่ยหลายหมื่นลิตรเลยนะปรากฏว่าผู้พันทหารชี้แจงกลับมาทำนองประมาณว่า มันระเหยมันไม่ได้หาย มันระเหยไปค่ะมันไม่ได้หายเรื่องนี้ถึงแม้ว่ามันจะมีความไม่ชอบมาพากลแต่ก็ไม่ได้มีการตั้งคณะกรรมการมาสอบสวนอะไรเลยอะเสียใจจังทั้งที่เจ้ากรมนะคะผู้บังคับบัญชาสูงสุดของหน่วยก็เหมือนจะรู้เรื่องอยู่ด้วยพอมาถึงเดือนพฤศจิกายนค่ะก็เลยมีคำสั่งซื้อน้ำมันปริศนา 9,000 ลิตรเกิดขึ้นเกิดข้อกังขาจากคนในหน่วยว่าเอ้าเป็นการซื้อน้ำมันมาเติมในคลังทดแทนน้ำมันที่หายไปหรือเปล่านี่คือคำถามนะ
เพราะเวลาบอกใครว่ามันระเหยไปก็คงไม่มีใครเชื่อใช่ไหม
9,000 ลิตรระเหยยังไงอะ
ครับเราขมวดปมคำถามไว้ให้แบบนี้ครับคือ1จริงหรือไม่ที่น้ำมันเชื้อเพลิงระเหยไปในอากาศเป็นหมื่นๆลิตร2คือน้ำมันหายหรือน้ำมันระเหยกันแน่ถ้าหาย หายไปเข้ากระเป๋าใคร
ค่ะ
เหตุใดผู้พันทหารจึงได้รับการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนชั้นยศที่ผ่านมาทำงานให้กับใครหรือไม่ เหตุใดผู้พันทหารจึงต้องสั่งซื้อน้ำมันล็อตใหญ่ลงนามในตำแหน่งใหม่เพื่อนำน้ำมันเชื้อเพลิงมาทดแทนน้ำมันที่หายไปบางส่วนหรือไม่ แล้วก็สุดท้ายคือการสั่งซื้อน้ำมันเป็นอำนาจสูงสุดของผู้บังคับหน่วยคือเจ้ากรม ผู้บังคับบัญชาปฏิเสธความรับผิดชอบได้หรือไม่
ค่ะ
ข่าวค้นคนข่าวสอบถามไปยังนักวิชาการผู้รู้ในแวดวงบริษัทน้ำมันครับยืนยันเลยน้ำมันระเหยเป็นหมื่นๆลิตรนี่ไม่มีความเป็นไปได้ แม้ว่าน้ำมันจะเป็นของเหลวระเหยได้จริงแต่ถ้าเก็บในแกลลอนหรือถังเก็บขนาดใหญ่ที่มีระบบซีลป้องกันการระเหยหรือรั่วไหลมันก็จะไม่ระเหยครับ ปัญหาน้ำมันระเหยโดยมากเนี่ยเป็นพวกแก๊สโซฮอลแต่มักระเหยช่วงของการเติมน้ำมันหรือเติมใส่รถแล้วจอดตากแดดไว้นานๆส่วนน้ำมันที่กักเก็บในคลังไม่มีการระเหยคราวละมากๆแน่นอนมิฉะนั้นบริษัทน้ำมันคงเจ๊งกันทั่วโลกถ้ามันจะ
ก็จริงเนาะ
ระเหยกันได้ง่ายขนาดนี้
9,000 ลิตรโอ้มันจะหายไปได้ยังไงขนาดนั้น
และยังไปลงนามซื้อมาใหม่ข้อสังเกตคือเอามาเติมในสิ่งที่หายไปโดยตอบไม่ได้หรือไม่
ค่ะ โอ้น่ากลัวมากเลยนะไม่รู้นะเนี่ยว่า 9,000 ลิตรนี้มันถ้ามันตีเป็นอีกอย่างหนึ่งมันคือกี่บาทหรือยังไงนะคะรอดูความคืบหน้าค่ะคุณผู้ชม
ครับ